สวัสดีครับ สวัสดีงามๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ขี้เหล้ายาข้าวลำ จะตำน้ำพริกกะปิ ลำๆให้พ่อแม่พี่น้องได้พอครับ จะทอดไข่ตัวเนาะครับเนาะ ไฮไลท์มันก็จะอยู่ที่ผักบุ้งเมียงเมียงเฮาเนี่ยครับ จะบุ้มซ่า แบบบ้านๆเมียงเมียงเฮาครับ ละอ่อนเกิดใหม่ใหญ่ไม่รู้นะบ่ฮู้เนาะครับเนาะว่าเปิ้นเนี่ยจะได้เนาะครับเนาะบุ้มผักบุ้งบุ้มผักบุ้ง เดี๋ยวผมมาย่าเป็นอย่างเป็นอย่างให้พ่อแม่พี่น้องพอครับ ทอดไข่ก่อน ไปเลย น้ำมันห่อนพอดีใส่เลยครับ ก็พอมันปองพอมันฟูมันงามอะ งามกว่านี้บ่มีแหมแล้ว ปองตึงฟูงามขนาดงามกว่านี้บ่มีแหมแล้วว่าอยากจะเอ่ย <laughs> เมนูง่ายๆสไตล์เรา แซ่บเวอร์ หอมหอมครับหอมไปหอมบัด ปรุงตามใจชอบครับ ปีจะเล่นบ๊บอยู่นี่โอ้ยงามไปงามบัด ได้ละหนึ่งเมนู ฮ้อนไปฮ้อนบอดพ่อแม่พี่น้องครับ มันจะไปตกไม่แรงสลวด <laughs> ผักบุ้งครับ เอามากกเกิงกับป้อนละนี่ครับ เออหลากออกหลากออกครับพ่อแม่พี่น้องครับ นั่น เอาน้ำห้าครับ น้ำห้า เอากะปิมาใส่ให้น้อยครับใส่หลายเดี๋ยวจะเค็มนะครับเด้อใส่เล็กๆน้อยๆพอแล้วครับ เอามาในกับน้ำห้านะครับน้ำห้าในวันนี้ผมใจของปลาร้านางฟ้าของน้องหมูหวานครับ โอ้แซ่บนัวดีขนาด นานพอแล้วครับ เอามาลาดในนี้ตัวนี้เลยครับง่ายๆเดี๋ยวบึ้มเดี๋ยวเนาะ กระเทียมซับก็ได้ตุ๊บก็ได้ครับ ตัวนี้ละครับ เดี๋ยวเอาไปบึ้มซ่าด ก้นขลักขลักก็กินได้แล้วครับ เอาชูรสมาใส่ให้น้อยครับ ขอฝากข่าวถึงพ่อแม่พี่น้องครับพ่อออกแม่ออกศรัทธา งานวัดเบญนะครับเด้อกินสลากทานก๋วยสลากงานวัดเบญครับ ไปกินหอมตอมหอมกินหอมตอมม่วนกัน กินสลากวัดเบญในกรุงเทพกรุงไทยก็มีวัดเบญตีเดียวครับ ปะกันปุ่นเด้อครับเด้องานวัดเบญ ตานหา ปิตามารดาพ่อแม่พี่น้องตีลงรับไปแล้วครับ กินฉลากงานวัดเบญ เพิ่นว่าม่วนขนาดเดี๋ยวผมก็บ่เคยไปซักเตือแล้วครับ นี่ว่าจะลองไปพอ ไปห่วมกินห่วมตานครับ ตุเจ้าตังเพศมัน ปั่นป้อนเฮาจะได้กับเหมือนตุเจ้าบ้านเฮาเนาะ <laughs> เหมือนบ้านเฮาครับ วันนี้เปิ่นนิมนต์ตุเจ้าตังบ้านตังจองเฮาพวกครับมาครับ น้ำมันฮ้อนแล้วใส่เลยครับ น่า ถ้าเป็นแม่คืนนี่ไฟยังมังกรนี่นี่นี่แหละครับบุ้มผักบุ้งผักบุ้งนาผักบุ้งครับ โอ้ปีนซ้ายปีนขวานี่ก็พอแล้วครับ เนี่ยครับกับข้าวเมืองเมืองเฮาครับ บ่ต้องไปปรุงอย่างหลาย แค่นี้ก็ตึงหอมแบบสุดยอดแล้วครับ ในวันนี้ฮ้อนไปฮ้อนบอดครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่แรงนี่มันมันถึงไกลคนจะย่างจะเตียวนี่ห้าโมงโมงมันถึงตกสลวด <laughs> อดเอาอดเอาใหญ่แล้ว พอแล้วครับตอนนี้ครับพอแล้วครับ ใส่ละแหมหนึ่งเมนูครับโอ้มันนานกิ้ว <laughs> ที่น่าเป็นทหาร <laughs> ลบบัดตัน <laughs> กระเทียมครับใส่ไป เอาพริกใส่ครับตำเลยครับ เผ็ดเผ็ดส้มส้มโอ้ยจิตจัด เมียคือตังร้อยเดียว ซื้อผักบุ้งไม่สิบบาทซื้อพริกเหี่ยสิบบาท ที่เหลือแง้มมันไว้ไว้จ่ายกระหวยงวดหน้า <laughs> อันได้ เดี๋ยวมีตังจ่ายกระหวยเพิ่น <laughs> อันนี้กินน้ำพริกกันแล้วกันเถอะ <laughs> ดีลืมนะครับเด้อผมบอกบุญมายังพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาครับ ออกศรัทธาทั้งหลายทั้งยิ่งใจน้อยใหญ่ผู้มักใฝ่ทั้งธรรม เป็นความกินความตานด้วยกันครับงานวัดกินสลากวัดเบญครับในกรุงเทพกรุงไทยก็มีตีเดียวตานละครับ ผมว่าผมจะไปถึงสองวันครับวันเสาร์วันอาทิตย์ จะได้กลับไปปะกันที่วัดเบญนะครับเด้อ เสาร์นี่กับเขา เหนือร้านผมบักขายเด้อนะครับเด้อ มันเป็นมีของกินตั้งเหนือเหนือ อยู่วัดเบญพุ่นครับ เอาก็ไปซื้อไปหากันนู้น กับข้าวบ้านๆเขาไปเลิกไปเตยครับได้ยินเขาว่านะผมผมก็ไปคำเตือนเนาะ <laughs> เดี๋ยวขอปิ้นหมูกำตาเตีย โอ้แผ่นต่อไปบิ๊กซีนี่ สองแผ่นครับวันละสองแผ่น เอากะปิมาใส่ครับ เอากะปิใส่ไปครับ ตัดน้ำตาลเห็นน้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชูรสครับใส่ไปเห็นน้อย มะนาวครับบีบไปเลยครับ บีบมะนาวใส่ว้ามันหอมมะนาวครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุดยอด สวกเลย น้ำป่าโซใส่ไปครับ ของเค็มนะครับเด้อ น้ำมันแห้งแตวน้ำให้น้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาหมกให้หมกดีนะจำหล่นจำหล่นพะโรเผ็ดดีขนาด เผ็ดเผ็ดส้มส้ม มันจืดมันจางกระปรุงอ้าวครับ มักเผ็ดมักเค็มมักส้มมักหวาน ตัดน้ำตาลน้อยเดียวครับตัดให้มันมีรสมีชาติตัดความส้มจิรี่จริตของไอ้มะนาวบ่ได้ครับ เอาอีกสักแก้วกันเนาะแล้วละ เรียบร้อยครับ น้ำพริกกะปิแบบสุดยอด อันนี้กันหน้าผักบุ้งผักบุ้งนาผักบุ้งกลางตรงกลางนาบ้านเฮาครับคนอีสานเปิ่นมาขายอันนี้ก็ไข่ ทอดครับมันเป็นชู้กันขนาดนักครับพ่อแม่พี่น้องครับมีข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ